stream ทุกวันที่ช่อง InsaniaTV นะครับ เวลา ห้า ทุ่มเป็นต้นไปเล่นเกม LOL Wild Rift และ อาร์ โอ วี นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตาม และกดเห็นโพสต์ก่อนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Insania Channel ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับผมเล่นตัว jungle อย่าง Leesin ครับเพื่อนๆ ต้องถือว่า Leesin เนี่ยครับผมเป็นตัวละคร jungle ที่มาแรงที่สุดใน meta นี้ มาดูในส่วนของ passive ของ Leesin กันดีกว่าครับ มอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการโจมตีกับการโจมตี สอง ครั้ง ถัดไปภายใน สาม วินาที การโจมตีครั้งแรกจะเติม ยี่สิบ Energy และการโจมตีครั้งที่ สอง จะเติม Energy ครึ่งหนึ่งของครั้งแรก มาดูในส่วนของ skill หนึ่งของ Leesin กันดีกว่าครับ Sonic Wave ปล่อยคลื่นพลังที่สร้างความเสียหายกายภาพ หกสิบ หน่วย แก่ศัตรูและเปิดเผยตำแหน่งของพวกมัน ถ้า skill นี้โดนศัตรูจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับว่า skill หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ สอง รอบนะครับผมเพื่อนๆ มาดูในส่วนของ skill สองครับผม skill สองของ Leesin นะครับผมชื่อว่า Safeguard นะครับผม พุ่งไปยังตำแหน่งเป้าหมาย หากมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ เมื่อไปถึง Leesin จะสร้างโล่กันให้ตัวเองดูดซับความเสียหาย แปดสิบ หน่วย เป็นเวลา สอง วินาที สามารถใช้ Iron Will ตามได้ภายใน สาม วินาที cooldown ของ Safeguard ลดลง หนึ่ง วินาทีต่อการโจมตีในแต่ละครั้ง เรามาดูในส่วนของ skill สามของ Leesin กันดีกว่าครับ skill นี้มีชื่อว่า Tempest Tempest สร้างความเสียหายเวท เก้าสิบ หน่วย แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงและเปิดเผยตำแหน่งของพวกมัน ถ้า skill นี้โดนศัตรูจะสามารถใช้ Cripple ตามได้ภายใน สาม วินาที Cripple นะครับผมสามารถ slow ศัตรูถูกโจมตีด้วย Tempest สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยผลจะค่อยๆ ลดลงเป็นเวลาภายใน สี่ วินาทีด้วยนะครับ แล้วมาดูในส่วนของ skill ultimate ครับผม Dragon Rage นะครับผม เตะแชมเปี้ยนสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และกระแทกให้กระเด็นออกไป สร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เอาง่ายครับผม skill ultimate ก็คือเตะมันออกไปกระเด็นไปนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมแล้วก็ rune กันดีกว่านะครับผม มาดูในส่วนของไอเทมของตัว Leesin กันดีกว่าครับผม สายนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นสายที่เน้นแบบช็อต one kill นะครับผมเพื่อนๆก็คือสายแรงนั่นเองนะครับผม โดยชิ้นแรกที่ออกนะครับผมเป็นโยโมครับผม บวกพลัง ห้าสิบ หน่วยนะครับผมกับการโจมตีนะครับผมแล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะเป็นเจาะเกราะบวกด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปครับผมเป็น Duskblade นะครับผม บวกพลังโจมตี ห้าสิบ หน่วยครับ บวกลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจาะเกราะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ชิ้นต่อไปครับผมเป็น Protobelt นะครับผม แล้วก็ Death's Dance นะครับผมเพื่อนๆบวกพลังชีวิต สามร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็บวกพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นต่อไปครับผมเป็น Mortal ครับหรือตัดฮิวนั่นเองนะครับผมอันนี้บวกพลังโจมตี สี่สิบห้า หน่วยแล้วก็เจาะเกราะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับชิ้นสุดท้ายครับผมเป็น จี เอ นะครับผมหรือเกราะเกิดนั่นเองนะครับผมบวกพลังโจมตี สี่สิบห้า หน่วยแล้วก็เกราะ สี่สิบ แล้วก็ความสามารถพิเศษก็คือเกราะเกิดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ rune ของ Leesin กันดีกว่าครับ Leesin นะครับเราจะใช้เป็น Electrocute นะครับผมแล้วก็ rune ก็ตามนี้เลยนะครับผมเหตุผลนะครับผมว่าทำไม Leesin ถึงใช้ Electrocute นะครับผมเพราะว่ามันจะ combo กับ skill ของ Leesin นั่นเองนะครับและ rune ที่จะใช้ก็คือใช้เอ่อ Smite แล้วก็แฟลชนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Leesin เนี่ยเป็นตำแหน่งสาย jungle นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ combo skill ของตัว Leesin ในเกมกันดีกว่าครับไปกันเลยครับอย่างแรกที่เพื่อนๆควรรู้นะครับผม skill หนึ่งของ Leesin เนี่ยนะครับผมสามารถใช้คู่กับแฟลชได้นะครับผมโดยการที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย skill หนึ่งไม่ถึงแชมเปี้ยนนะครับผมเราสามารถใช้แฟลชช่วยในการที่ทำให้ skill หนึ่งของเราเนี่ยถึงระยะได้นะครับ แบบนี้ครับ skill สามก็สามารถทำได้เช่นกันครับโดยกดสามแฟลชนะครับผม และอย่างต่อไปที่เพื่อนๆควรรู้ครับผมตัวอย่าง Leesin สามารถใช้ skill สองข้ามกำแพงได้เลยนะครับจะข้ามขื่อไกลแค่ไหนก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปนะครับผม skill สองของ Leesin เนี่ยสามารถใช้ระหว่างพุ่งได้นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูครับ มาดูในส่วนของ basic ของการ combo ตัวอย่าง Leesin กันดีกว่านะครับผมอันดับแรกครับโดยการที่กด skill หนึ่งใส่ศัตรูครับเมื่อโดนศัตรูเสร็จเนี่ยพุ่งเข้าไปแล้วกลับหลังมาครับผม แบบนี้ครับ มาดูในส่วนต่อไปครับถ้าเกิดว่ามีศัตรูสองตัวนะครับผมแต่เราอยากได้ศัตรูตัวที่สองกลับมานะครับเราก็สามารถใช้ combo นี้ทำได้นะครับแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็น combo skill ในการกด ultimate นะครับผมเพื่อเตะศัตรูกลับมาโดยการใช้แฟลชนะครับผมจากที่ตอนแรกเนี่ยเราใช้ skill สองในการเข้าไปด้านหลังแล้วเตะกลับมาใช่ไหมครับแต่รอบนี้เราจะใช้แฟลชแทนนะครับ แบบนี้ครับ มาดูในส่วน combo ต่อไปครับ combo นี้เขาเรียกว่า safe combo นะครับผมเมื่อเกิดว่าเรานะครับผมกด skill หนึ่งไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยอยากให้ตัว Leesin กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูนะครับผม หรือ combo นี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ มาดูในส่วน combo สุดท้ายของตัว Leesin กันดีกว่าครับว่าจะแรงแค่ไหนนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับแชมเปี้ยนอย่าง Leesin ตำแหน่ง jungle ก่อนจากกันไปครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมที่ด้านล่าง description ได้เลยนะครับผมว่าอยากให้ผมเนี่ยสอนเล่นแชมเปี้ยนตัวไหนหรือว่าอยากรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง InsaniaTV ในแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube InsaniaCH ด้วยนะครับ stream ทุกวันห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเพื่อนๆมาจอยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆไป